หวานไม่แผ่วหวานไม่พักน่ารักทั้งครอบครัวสำหรับครอบครัวณรงค์เดชของคุณพ่อสุดหล่อกร และคุณแม่สุดสวยศรีริต้าพร้อมด้วยน้องกวินที่ล่าสุดบินไปต่างประเทศแบบสวีทสวีท จนถูกจับตาหรือจะมีน้องให้ลูกชายนะ สาดโมเมนต์น่ารักรักปาลงโซเชียลอวดความหวานให้อิจฉากันตลอดสำหรับคู่สามีภรรยาศรีริต้าเจนเซ่น ณรงค์เดชกับคุณสามีกรณ์ณรงค์เดชก่อนหน้านี้ก็แอบคุณลูกชายอย่างน้องกวิน ไปเที่ยวงานกาชาดกัน2 ต่อ 2ทั้งชวนกันตักไข่ปลาลูกโป่งสอยดาวยืนกินลูกชิ้นอย่างอร่อย นั่งฟังดนตรีและแจกของให้แฟนๆและเด็กๆมาเดินเที่ยวในงานเป็นภาพที่น่ารักไม่น้อยเลย ล่าสุดครอบครัวณรงค์เดชทั้งคุณพ่อสุดหล่อกรและคุณแม่สุดสวยศรีริต้าพร้อมด้วย น้องกวินพาไปเติมเต็มความสุขเที่ยวลันลากันที่เกียวโตประเทศญี่ปุ่น ซึ่งสาวริต้าก็อวดคลิปล่องเรือดื่มด่ำธรรมชาติให้แฟนๆได้กดไลค์กันรัวๆนอกจากนี้ยังมีภาพครอบครัว3คนพ่อแม่ลูกให้ชมความน่ารักอีกด้วยส่วนคุณแม่สุดสวยศรีริต้า รอบที่แล้วก็เปลี่ยนถนนในโตเกียวเป็นรันเวย์รอบนี้ก็ไม่ธรรมดาเช่นกันเธอมาลุกเบาๆเรียบหรูดูแพงก็ไม่รู้ว่าไปเที่ยวญี่ปุ่นรอบนี้จะมีข่าวดีมาให้ทุกคนได้ดีกันอักเปล่าต้องรอลุ้นแล้ว น้องกวินลูกชายของกรริต้าชื่อว่ากวินมาจากชื่อของผอกร คุณปู่เกษมและคุณลุงพี่ชายผมกฤษคือทุกคนในบ้านกอไก่กันหมดเลยตั้งชื่อเป็นกอไก่ เหมือนกันครับและคุณตาคุณพ่อริต้าชื่อไอวิน AJW วินเท่ากับไอวินภาษาเดนมาร์กเลยตกลงให้ชื่อกวินหรือ กาวินในภาษาอังกฤษซึ่งแปลว่าพระเจ้าส่งมาคือกวิน ลูกชายคนแรกของผมและริต้าถือเป็นของขวัญที่พิเศษและล้ำค่ามากสำหรับเราสองคน